ไม่ต้องไปไกลแล้วตรงนี้แหละ
ทำไม
มึงเชื่อกูสิ
ทำไมล่ะ
ตรงนี้แม่มันเป็นทางสัตว์ผ่านนี่มึงเห็นโป่งน้ำตรงนู้นไหมหรอสัตว์มันจะผ่านนี่ไปกินน้ำตรงนู้น
ทำไม แกรู้ได้ไง
อ่ะกูอยู่ในป่ามา20 ปี
แกอยู่ป่ามา20 ปีเป็นพรานเนี่ยนะ
เออ หลงป่า หลงป่าเสร็จแล้วกูก็เลยเป็นพรานป่าอยู่ในป่าจนมีมึงมีเพียงขึ้นมาเนี่ย
เหรอ
เออ
แกได้แล้วใครเนี่ยออกมาเป็นข้า
ในขณะที่สองพ่อลูกคุยปรึกษากันอยู่
แม่มึงไงแล้วแม่เขาเข้ามาได้ไง
แม่มึงเนี่ยก็นักเที่ยว
ม้าทองผ่านมาทางนี้ได้นี้ม้ามองเห็นสองพ่อลูกสองพ่อลูกมองเห็นม้า เฮ้ยจุ๊บ มาดุกดิกดุกดิก
ไงดวงไงเป็นไง
เอาแล้ว
พ่อ
เออ
หมาน่ารักอะ
มาน่ารักเอาไงลูกอยากได้ไหมลูก
อยากได้หมา
อยากได้มาใช่ไหมเอางี้ผมทำบ่วงรอพ่อเลยเดี๋ยวพ่อวิ่งต้อนให้
ใครอ่ะ
เอารางวัลใครด้านนี้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ของพระเอกเขา
อ๋อ แบง
เล่นต่อไปเอาเฮ้
อะไรพ่อเป็นไรอ่ะพ่อ
ใจเย็นพ่อกูจะเป็นอย่างนี้แหละเอางี้มึงลองนี้เลยนะเออ
ไปต้อนมา
เสียงตะจอมตะโกนบอกไอ้จวนลูกชาย
โดนเว้ย ไปเว้ยจวนไปเว้ย
ไหนนะ
ไปเว้ยจวนไปเว้ย
อ้าว จะไปไหนเว้ย มายังไม่ได้เลยจะไปไหนซะแล้ว
มาแล้วครับ ไอ้จวนเก็บบ่วงม้ามาพอดี มาเห็นไอ้จวนเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยจุ๊บ อะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊ก เห็นไหม ไอ้จวนจะตามม้ามาทำไมล่ะ
น่ารักนะ
ขอบคุณรางวัลนะครับขอบคุณ
แกเป็นมาน่ารักนะ แคล้วคลาดกันแคล้วคลาดกันพ่อจะไปไหนไม่รู้
ขอบคุณพี่สาวนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ พระเอกของเรา
น่ารักจังเลย
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับคุณปัญญาสิงหรานะครับ ขอบคุณเจ้าภาพในคืนนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาตั้งหลายพวงเลยเนี่ยพี่ให้สอนรามคนเดียวเลยเหรอ
อ้าวมากำลังสอนรามไม่ถูก
อ๋อ
อนุรักษ์ตลกมาแล้วด้านหน้าเวที
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาเต๋าไม่แบ่งให้พระเอกบ้างอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วถ่ายรูป
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับมอบให้ กับพ่อตามมาดูแล้วเฮ้ย
ขอบคุณครับ พ่อ ไปไห มาเรามาไปแล้ว
อะไรมึงมัวทำอะไร
อ้าวแกจะไปไหนอ่ะ
ไปไหนที่ไหนแล้วกูบอกม้ามาแล้ว
เอาแกไปโว้ยไปโว้ยข้าก็นึกว่าแกจะย้ายที่อะดิ
กูไม่ได้ย้ายที่กูบอกม้ามันมาแล้ว
เออเมื่อกี้เขามาใส่ตูด น่ารักมาก
เอางี้มึงไปบ้างไป
ฮะ
เอาเชือกมามึงไปบ้าง
ไปไหน
ไปวิ่งต้อนม้า
เออแกไปดิ
กูไปมาแล้วไง
เออแกสื่อสารไม่ดีอ่ะ
แต่กูวิ่งไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยกูแก่แล้วไป
เอาแก่แล้วก็วิ่งออกกำลังข้ายังหนุ่มยังแน่นยังมีแรงอยู่
ก็มึงยังหนุ่มยังแน่นมึงยังมีแรงมึงไปวิ่งไหวกูวิ่งไม่ไหวไง
ข้ายังวิ่งไหวแต่ว่าแกวิ่งไม่ไหวแกไปวิ่งออกกำลังแกจะได้มีแรงไงไป
คนสุดท้ายตะจอมก็ต้องไปให้จวนทำบ่วง เสียงตะจอมตะโกนบอกให้จวนอีกแล้ว
โยนเว้ย ไปเว้ยโจรไปเว้ย
ไปโว้ยแล้วเดี๋ยวเก็บแม่งอีกเหรอ โมโห
พานจอมต้อนมามาอีกแล้วครับ
สื่อสารไม่ดี
ม้าก็มองเห็น ว่าไอ้จวนทำบ่วงดักอยู่เลยโดดข้ามมาชิด ตะพ่อปวดมาหลับหูหลับตาวิ่งเอาแล้ว มาติดบ่วง
ได้มาแล้ว
ไอ้จวนคิดว่ามาติด
ได้มาแล้วเร็ว มาได้มามามาสิ
ไอ้จิบหายกูอยู่นี่ อะไรของมึงอ่ะ แล้วมึงมาดักกูทำไมเนี่ย
แกเป็นคนดีไม่ชอบอยากเป็นม้าไง
ก็มึงไม่ดักมาล่ะ
ไม่มี
ไม่มีไงกูวิ่งกวดมาติด
ไม่มีมีแต่นกบินผ่านหัว
กูวิ่งกวดมาหานกที่ไหนล่ะ
เออแต่
โอ้ยตัวกูเจ็บว่ะ
ฮะ
พอเจ็บว่ะ
เออไม่เป็นไรเอายาหม่องทาเดี๋ยวก็หาย
โอ้ย กูแย่ว่ะ
เอา
มึงก็ไปแล้วสิอันนี้กูพ่อมึงเนี่ย
เอาลูกมึงไหมเนี่ย ตามใจนี่ตามใจหน่อย
กูก็ตามใจมึงทุกเรื่องมึงอยากได้มากูก็จะจับให้นี่ไง
ไม่เอาไม่สบาย ไม่ไข้หวัด
ไปมึงไป
ไม่เอาไม่เอา
มึงลูกกูปะเนี่ย
เอาพ่อกูไหมเนี่ย
มึงก็ไปที่กูเชื่อกูบ้างเลย
พ่อก็ต้องตามใจลูกดิ
กูก็ตามใจมึงทุกเรื่องแหละ
ไม่จริงหรอก แกมีรถแกเคยให้ข้านั่งไหมไม่เคย แกไปรับใครตั้งหนา พ่อแกก็อยู่บ้านแกออกเอารถออกไปเนี่ยแกไปทำอะไร ข้าถามไม่จริงเลย เอาไหมแกพูดออกไหม
อย่าเลยลูกพ่อขอ
มาอีกแล้วเสียงตะโกนมาจวนอีกแล้ว
โจรเว้ย
ผ่านจองก็มา
โอ้โหเหนื่อยแล้วเนี่ย
วิ่งวนไปวนมา
ไอ้โจร มาไปเลย
เหมือนว่าโชคชะตาของมาทอง จะต้องมาอยู่กับครอบครัวของผ่านจองกับไอ้จวน เมื่อม้ามันติดบ่วง
เฮ้ยอย่าไปเลย
ม้ามันก็ต้องดิ้นมันก็ต้องโดดมันก็ต้องวิ่ง
ไอ้โจรอย่าไว้
กระชากไอ้จวนกระเด็นกระดอนตาพ่อเห็นท่าไม่ดีกลัวไอ้จวนลูกชายตายเลยโดดไปจับม้าครับเอาแล้วเอ้ย
พ่อจับ พ่อจับ พ่อจับ
เอาแล้วครับ
พ่อจับมา
เอ้ย
พ่อจับมาสิ
โอ้ย
พ่อเอาให้อยู่เอาให้อยู่พ่อเอาให้อยู่
เอาแล้วครับ
เอาให้อยู่เลยพ่อ พ่อเอาให้อยู่
โอ้โห
เอาไง
สั่งให้ไอ้จวนลูกชาย มัดตัวมา นี่ เอาแล้วครับ ด้วยความซื่อของไอ้จวน
อะไรนะ
มาตัวไอ้โจรมาตัวมา
มาตัว นี่พ่อแกไม่ได้ออกมา แกจำพี่คนนั้นได้ไหม ที่ออกมานี่เขาเอามาหมดนี่เลยต้องให้ศรรามคนเดียวเลย
โอ้ยังจำได้อยู่เลย
ไปแล้วเขาไปแล้ว ใจไม่มองหนูด้วย
สั่งให้โจรลูกชายมัดตัว ไอ้จวนเสือกมัดพ่อติดกับม้า ม้ามันก็คงจะอึดอัด
เสร็จยังเสร็จแล้ว
มันก็ต้องโดดต้องดิ้น เอาแล้ว
เฮ้ยเอ้าพ่อขี่ม้าเป็นแล้วเว้ย พ่อลอยหน้าหน่อย ทางนี้ชมการไล่ลำระบำมา จากดาวตลกน้องบาสควบขี่อัศวะ กับพระเอกศรรามผู้นำทีมงาน เป็นเกียรติให้กับทางคณะเจ้าภาพ ลิเกของเราไม่เคยแสดงชุดนี้ที่ไหนมาก่อน ที่นี่เป็นที่แรก งานอื่นเราก็ไม่เล่น เอาขอเราก็ไม่ทำ ที่นี่ที่แรก ที่กาญจนบุรี
ที่แรกและเป็นที่สุดท้ายของกู ไอ้ต้น มึงอะไรของมึงเนี่ย มึงมาบ้านกูรู้มาม้ามันก็หนีตายหาดิ ทำไม
พ่อหัวเชือกอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน
โอ้โหเอาหัวเชือกไปเจอ
เอาพัดใหม่ พัดขามาจวน
ฮะ
พัดขา
การโอ้โหรำคาญกำไรที่หายเลยเอาออกมัน
โอ้
โอ้โหกูนะ
มา
กู
ก็มันขวางเนี่ย
เออพัดใหม่พัดใหม่พัดขา
ขาไหน
เอามึงไม่รู้จักขาไอ้เนี่ยขาเนี่ยไอ้ควาย
ข้าวได้เลย
กูไทยต้องแปลไทย
ด้วยความซื่อคอยจนลูกชาย
ไอ้ไว
ไม่มัดขาม้านะครับมัดขาพ่อ แล้วไม่มัดธรรมดาครับมัดเงื่อนเสียชีวิต
เมื่อตาย มันเต็มยังล่ะ
เดี๋ยวแล้ว
เออไปไหนก็ไปมา
เฮ้ย โอ้โห ม้ากระจุงกระชากกระจอมล้มกลิ้งล้มหมายเลยครับเฮ้ย
ไอ้พ่อจ๋า อยากช่วยพ่ออยากช่วย ใจเนี่ย ใจเนี่ยอยากช่วยมาเต็ม
โดนที่ผ่านไอ้กู
ใจเนี่ยอยากช่วยพ่อ
โอ้โหเอาแล้ว
ไอ้จวนช่วยกู ไอ้จวน ไม่ต้องร้องแล้วจิบหาย
โอ้โหเอาแล้วครับกลัวว่าพ่อมันจะตายครับจับมาม้าหยุดแล้วแต่พ่อยังไม่หยุด
โอเอนะ
โอ้
ใครขอเรื่องนี้ ฮะ
นะ
ใครขอเรื่องนี้
เล่นเองมั้ง ก็ต้องมีคนขอถึงจะเล่น
นะ
ใครเล่นแล้วเล่นเองรับเหนื่อย
แล้วมีคนขอจะเป็นเจ้าภาพใช่ไหม
ใช่
แล้วเจ้าภาพยังไม่รู้มาให้รางวัลอีกเหรอ
ทำไม
ไม่ใช่ก็
เล่นลิเกเหนื่อยแค่นี้หารางวัลเจ้าภาพแล้ว
เขาขอเราก็เล่นแสดงเต็มที่ไงมันก็เป็นกำลังใจไง
รู้แล้วเราก็เต็มที่ตลอดเลยทุกงานเนี่ย
เออ
แล้วไปเก่งทำไมไม่เกรงใจเขาบ้างอะ เราเกรงใจเขาหน่อย
แล้วก็พูดกันเฉย
แล้วถ้าเกิดเขาเดินมาให้เราจริงๆเนี่ยทำไง อายเขาไหมอายเขาไหมเพราะเราพูดอย่างเงี้ย เพราะเราพูดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาลุกมาให้มึงจะทำยังไง
เราก็คุยกันไงเราปรึกษาไงว่า
นี่ดีนะที่หมามันพูดไม่ได้ไม่งั้นลุกมาแล้วเนี่ย
แล้วรู้จักชื่อเจ้าภาพก็คุณปัญญาสิงหรา
ฮะ ชื่อ อะไรนะ อ๋อชื่อคุณปัญญา
หรือว่าเขานอนแล้ววะเฮ้ย
ไม่นอนยังไม่นอน
ยัง
อ๋อยัง
ยัง นับตังอยู่นับตังอยู่
นอนอยู่ข้างบนด้วยหนู
โอ้ยคุณ รุ่น
ไปเลย
เจ้าภาพอยู่ดาดฟ้าซะแล้ว
เอ้า คนใช่ไหม
คนสิอันนั้นบ้านเขา
ไม่ไฟตรงนี้มันแยงตากูมองขึ้นไปมันลางๆวะเลย
อ๋อ
จะได้มั่นใจ เราเล่นลิเกไม่ค่อยเต็มที่เพราะว่าเราเรียกว่าเจออะไร เข้าใจไหม เอาลงมาให้ไหนก็เล่นยาก
เดี๋ยวนะ ลงลำบากเหรอพี่
ล งไม่ได้
เอาเลขบัญชีโอนได้ไหมครับ
ไอ้บาสไอ้จิ๊บหายถ้าเกิดเขาให้มาเนี่ยถ้าขึ้นไปขนาดนั้นเนี่ย100 200มึงคิดว่าคุ้มไหม ถ้าสมมติว่าเราต้องขึ้นไปเนี่ยแค่100 200เนี่ยมึงจะขึ้นเหรอ
แล้วก็ลองดูใจเขาว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่
ไม่ต้องดูใจแล้วเขาไม่ได้ไกลตายเป็นพ่อมึง
เดี๋ยวเขาก็มาให้ไง
เราจะเล่นจนกว่าจะเดินลงมาถึงเนี่ย ไปมากลับบ้าน กลับบ้าน
พยายามจะดึงม้า
นะ
กลับไปที่บ้าน
อะไรนะมึงรอเจ้าภาพเหรอ มึงบ้าหรือเปล่า
ไม่รู้ภาษามาเหรอฮะ
ปากเก่งให้มันมากนะมึง
ไอ้หนูแล้วถ้าลูกหลานเขามาให้แทนได้ไหม
มันได้ทั้งนั้นแหละหนูปอ อ๋อบันไดเขาเดินลงมาง่ายๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม แล้วทำไมเดินลงช้าจังเลยม้า อ๋อไม่รู้เหมือนกันเป็นม้าสินะ
เดี๋ยวเขาก็ลงมา
ไปฝ่าคนทำไมแล้วก็เดินลงข้างโล่งๆไหนนะ ไปแล้วคงคนที่เดินลงมาคงไม่ใช่ใช่ไหม ไปเข้าบ้านไปแล้ว
ไปดึงมาเลย
พยายามดึงครับ
ดึงไปสิมึงก็ดึงม้ามันไปสิ
มันไปได้ที่ไหนมันไม่ไป
มึงก็หาอะไรหลอกล่อมันหน่อยสิ
ไหนจะเอาให้ได้ มึงนี่ขี้งกจริงๆแล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหนมาล่อมึงล่ะ นี่เอา100พอไหม มองกูนี่สายตาไม่ต้องส่องไปข้างบนหรอก มองกู เอาไหมเนี่ย
ไม่ไป
เนี่ยยายลองเรียก
ยาย
ลูกหลานเนี่ย อ๋อ ไปไม่เป็นไรหรอกแต่เขาให้ที่หลัง
อ๋อ
ยังไงนะ ไป
ไปหลอกล่อมัน
มึงเจอกูนี่ ไอ้ม้าไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหม
ดึงไปปะ กูว่ามันน้อยไปว่ะ
ผมก็เก็บไว้เติมน้ำมันบ้าง ไม่ใช่ที่ตัง
ภาษาม้ามัน นี่กูให้เลยนะเนี่ยเอา
โอ้โห และแล้วสองพ่อลูก